ฮัลโหล ทดสอบทดสอบ อ้าวเลยครับอ้าวเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby C H เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire สะดอกว่าเออมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่เอาแล้วครับวันนี้มาลุยในโหมด rank สี่คนอีกแล้วมากระบาดบูสุ่มมาเช่นเคยนะครับผมเนื่องจาก บ่มีคนเลยนำห้าขวดากเอาละครับมา เราไปลุยกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาโอ้มันมีคนลงอยู่ตัวนี้อ่า หาเก็บปืนก่อนละอู้ได้ เอ เค มาท่านผู้ชมแล้วมีโอ้ชิปอัปเกรดครับทำ ไปหาเก็บปืนตัวเขาจะไปอัพปืนอย่างดีโอ้ยคนขึ้นหลายแต่ว่าเดี๋ยว เพื่อนเยอะไม่ใช่อะไรนะหุยปืนเวลสามยังนอกปะนี่อุ้ย ลูกซองยาวครับผม บอกเลยว่ามึงเจอกูละเกมนี่ลูกซองยาวกูยัดขี้แตกแท้เวลสามโอ้โหบอกเลยว่าจังหวะนี้ใครก็ได้ครับผมโอ้ยมันถือกันปะ มันโดนเปิดไปแล้วว่าท่านผู้ชมเอาละ ตอนนี้ผมมีปืนไกลปืนชาร์จแล้วก็เกาะโอ้โหหมวกก็มียาก็มีพร้อมบวกครับผม มาทำไมอู้ซ้ายมีว่ะท่านผู้ชมโอ้โห ทางบ้านโรงพยาบาลว่าเฮ้ยอุ้ยตรงนั้นก็มีคนว่าบ้านกลางฮะผมว่าเราต้องไปเอามันแล้วจังหวะนี้มันอยู่ใส่ละหือแลนไปเอามันแม่มันอยู่ใส่มันอยู่ใส่มันเฮ้ยห้าขวมึงยืนให้ยังยืนให้ยังเรียบร้อยไปวันลากวันจ้าซ้ำไปก็เอ้ยบักฮาเสือเหลืองบักฮาเสือศพบักเสือลบเรียบร้อยมึงที่ไปใส่หมอมายืนดักไผยืนดักไผเรียบร้อยไปวันอีกศพครับผมจังหวะนี้กระสุนแมงสิเบิดแล้ว
พบศัตรูแล้ว
<laughs> ยิงไปสองตัวกระสุนเกือบเบิดครับผมลูกซองข่อยโอ้ยหาขวดเดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ก่อนมีอะไรหูยเอาละครับ มี มีอะไรนะมีเหรียญว่ะท่านผู้ชมเราเอาเหรียญซื้อก่อนดีกว่าครับผมนี่ เสียสักร้อยเหรียญคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเออเอาเลยครับ เราก็ได้ลูกซองที่มีกระสุนแล้วเมื่อกี้ไม่มีกระสุนนะ เออเราก็ไปดูซะหน่อยเมื่อกี้ใครมันยิงผมวะ ไผมันแบบว่า อยากมีประเด็นประเข้ม มันอยู่ใส่ล่ะมันยิงอยู่บ้านทางบ้านเฉียวเฉียวนะเมื่อกี้นะฮะมันเป็นแนวใดมันอยากถือเปิดหัวบอกเฮ้ยมากให้มูก่อน
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่นี่จริงๆนะท่านผู้ชมมันยิงผมมาอยู่เราก็จะไป ดูไปชมกันเลยว่ามันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าวะนะอ่ะไปแม่บาดบูบาดบูแลนไปเบิ่งดูมีบ่ฮันนี่ฮันนี่มีบ่ล่ะโอ้โหโดนเปิดไม่เจอว่ะท่านผู้ชม เอาเป็นอะไรอุ้ยโดนหันกลับหลังว่าเอาไปไสเราโดนกูเอาเดี๋ยว ไปทางไหนล่ะบัดนี้หาขัวหาบ่เห็นอุ้ยระเบิดแล้วจังหวะนี้ อ๋อ บ้านกลางครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ผมเห็นแล้วมันระเบิดอยู่บ้านกลางห้าขวดดากสูโอ้โห เอามันแลนออกมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปิดไมค์ก่อนห้าขวมึงจะไปใส่ละฮือโอ้โหโดนไปสิบสองครับผม E เอ็กซ์ เอ็ม ไม่ใช่ เอ็กซ์ เอ็ม นี่อะไรนะ ปืนยังก่อนลืมแล้วมึงยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนเบงเรียบร้อยครับผมบาดบูถือเปิดหัวครับผมจังหวะนี้ยังไงถือซ้ำซะเนาะถือซ้ำซะเนาะเอามึงชี้ซ้ำบอกโอ้โหใจเย็นครับเอาบ่ล่ะเออออกมาแม่เว้ยบอลบอกมาปะออกมาทำไมออกมาทำไมเรียบร้อยดาวครับผมโอ้โหมึงก็หาโพสมาผู้เดียวนี่ สงสัยมันไปชุบเพื่อนมาหรือเปล่าวะมันมาคนเดียวผมเดี๋ยวได้เก็บปืนก่อนจังหวะนี้ เอาโอ้ยมันโดนยิงว่ะมันอยู่บ้านไอ้นั่น ทางบ้านแตกวันท่านผู้ชมเว้ยบนบ้านสองชั้นก็มีว่ะเอาแบบนี้ก็มวนตราหมอยืนเห็นยังเรามึงนั่งเห็นยังอยู่ทั้งอันอยู่ทั้งอันโอ้ย
พบศัตรูแล้ว
ยิงบ่ถือว่ามันบ่ทันโอ้ยเจ็บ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 โอ้โหถึงกับต้องเปิดโครโนกันเลยทีเดียวเชียว มันแล่นไปน้ำมันแม่เอามันเถอะแม่ สิจงมันไว้ยัง จะเหลือไว้ทำอะไรล่ะครับเหลือไว้ทำมะเขือเหรอดึกระเบิดเข้าไปตัวอืมยังไงจังหวะนี้โอ้โห มันอยู่ข้างเทิงโอ้โห โดนแล้วมันโดนโดนเข้าไปครับผมจังหวะนี้ขออนุญาตเจาะเจาะเจาะมันเลยละกันโอ้ยมันไปใส่แล้วมึงเจาะออกไปโอ้โหไอ้วอมันคืออะไรปะ ไปใส่แล้วโอ้โหเพื่อนยิงตายแล้วครับข้างล่างมันโดดลงไปแล้วห้าขวดดากเปลืองกระสุนกูจังหวะนี้ยังไงหมดหรือยังอุ้ยได้กระสุนลูกซองมาท่านผู้ชม โอ้โหมันอยู่นู่นว่ะเมื่อกี้อะ ทางบ้านแตกแต่ไม่รู้ตอนนี้ไปไหนแล้วนะเออเปิดโดนหาเลยละกันครับผมจังหวะนี้บอกเลยว่า มึงกับมาตีล่ะบ่ได้ย่านเด้ล่ะ เปิดไปครับผมจังหวะนี้อยู่ไหนโอ้โห มันคือไปขึ้นตัวพุ่นวะ ตัวยุนี่ไปใส่วะโอ้ย เอาละครับไม่เป็นไรครับเราเปิดฝั่งนู้นเราก็จะไปยิงฝั่งนู้นละกันนะครับเดี๋ยวมัน บ่ได้เหรียญคืนนะครับผมเราก็จะไปเปิดหน้ามันซะหน่อยครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวบาดบูไม่มียาเราก็จะเอายามให้บาดบูแต่บาดบูไปไหนล่ะโอ้เรียบร้อยผมเดินไปยิงว่าเฮ้ยเอ้าบักฮานี่มันเป็นเป้าหมายเฮาตัวนี้มันแลนขึ้นมาอย่างโอ้ยแลนขึ้นมารับกระสุน โอ้ย มึงก็จังอยากแลนขึ้นมานอนแลนไม่ให้เขายิงซื่อๆล่ะขวดอ่ะพวกนี้ โอ้ย เอาละ <laughs> ยังวะ ซ้ำนี่ก็แลนเนาะโอ้ย โอ้ยหุ่มกันเด้อหุ่มนะแม่สูโอ้ยปืนหลุดปืนหลุดอุ้ยอืมแม่งเรียบร้อยเลยปืนกูหลุด เวลสามกูเหลือเวลหนึ่งเลยหาขวดดากมึงนี่ <laughs> โอ้ยเอาละแล้วก็ปล่อยให้บาสบูไปนะผมอ่าเดี๋ยวไปต่อกันเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่บิมาสกิผมเนื่องจากมี เหรียญเยอะแล้วก็มาซื้อชิปกันที่ นี่เลยเอาละครับได้ชิปมาแล้วอัพเป็นเวลสามเรียบร้อย ได้การครับผม นี่ เอาละเอาแถวนี้มีคนป่ะนี่เออว้าวสวยงามสวยงามไม่มีคนว่ะท่านผู้ชมเอาเราก็ไปกันต่อว่าจะไปเก็บ airdrop เอ้ามันมีคนวะมันมีคนยืน
ไปตรงนั้น
airdrop เอาเราก็มาดูสักหน่อยมันอยู่ไหนวะ scope เข้าไปเอ้า scope แดง scope แดงเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมว่ามันจะบ่ตายแล้วยิ่งหัวเขาสามสิบกว่าห้าหัวดาวมันนี่บ่เป็นเลย ถ้ามันสวนมานี่หัวหลุดเลยนะเอาปล่อยโดนไปครับผมจังหวะนี้อุ้ยมันก็ปล่อยมากคือกันว่าห้าหัวดาวอุ้ยยังไงครับตายไปแล้วมันกดชุบมันกดตายตีวะเฮ้ยเอา
พบศัตรูแล้ว
นำมันไปตัวบัดที่นี่ไปดูศพซะหน่อยครับผมว่ามีอะไรให้เก็บหรือเปล่าฮะท่านผู้ชมเฮ้ยมีคนมาโอ้
ไปตรงนั้น
เรียบร้อยครับผมกลายเป็นโถส้วมทองคำกันเลยทีเดียวเชียวอุ้ย sniper ว่ะท่านผู้ชม เอ ดับเบิลยูเอ็ม
ไปตรงนั้น
วาย พร้อมโอ้ยสไนแตงสเนเดี๋ยวนี้เอาเลยครับตอนนี้เรามี
พบศัตรูแล้ว
ปืนแดงสองปืนแล้วก็คือดีที่สุดแล้วในเกมนี้นะครับผมในฝั่งสไนก็
ไปตรงนั้น
เอ ดับเบิลยู เอ็ม วาย นี่ก็ตึงสุดแล้วนะเพราะว่ามันมีเจาะเกราะด้วยนะฮะยิงปุ๊บทะลุปั๊บ
ไปตรงนั้น
ใส่แตกปั๊บไปแล้วห้าหัวดากเอาไปไปลุยกันต่อครับผมเดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่าอานุภาพของ เอ ดับเบิลยู เอ็ม วาย มันเป็นยังไงครับผมแต่ตอนนี้มันไปชุบเพื่อนมาท่านผู้ชมมันชุบยูไซล่าไปแล้วบาดบูกับใครเนี่ยอาจารย์เอฟเอายังไงจังหวะนี้หูยบาดบูจัดไปหนึ่งมาท่านผู้ชมเอาถึงสวนถึงสวนอุ้ยมันยืนมันยืนเนี่ยยังโอ้โหเต็มหัวครับผมบอกเลยว่าโคตรคมเออโคตรแห้งเลยปืนเอามึงซีเรียสไปใส่เรียบร้อยร้อยห้าสิบดาวสองโอ้โหซ้ำตายไปครับผมโอ้โหโดนไปสองร้อยบอกเลยว่าไส้แตกครับผมโอ้ยโคตรแห้งเลยบอกเลยสองคิวต่อกันอ่ะเออแม่มึงอย่าจือวะอีกตัวหนึ่งอยู่ใส่ละมูมันอยู่ใส่ละอุ้ยไปแล้วครับโดนเปิดโดนไปแล้วจังหวะนี้หูยนั่นไงมันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านโรงเรียนของเราน่ะอยู่คุณครูเล่นไพ่นอนเวนเอาเฮ็ดหยังล่ะมึงเฮ็ดหยังล่ะออกมาทำไมมึงออกไปหุ้ยมันแปลงร่างแปลงร่างใจเย็นๆมึงอย่าแปลงร่างมึงแปลงร่างเป็นหยังล่ะเรียบร้อยดาว มันหนีรอดการจับกุมของไอ้บ่ได้ดอกน้องเนื่องจากปืนไอ้มันคมเกินนะนะเอาบักได้ยังมาเอามึงยางมามึงยางมาหยังเรียบร้อยแต่ครับผมเบิร์ดตีกันเลยทีเดียวจ้าเรียบร้อยอยู่ดีบ่ว่าดีมึงหาเรื่องตายบ่อุ้ยเป็นไดเจอปืนแตงเข้าไปเอาละครับเราก็เก็บของอุ้ยกระสุนสไนกับ Barrett ครับผมเออแต่ว่าเราจะไม่เล่นหรอกนะ Barrett เราจะเอายาแล้วก็กระสุนสไนนั่นแหละเออเราเอาที่สูบก่อนนะครับอืมอ่ามาเอาละเราได้ที่สูบมาแล้วนี้เวลาวิ่งเราจะได้เพิ่มเลือดได้นะครับผมอ่า เอาเลยครับเราก็ไปลุยกันต่อดีกว่า มันอยากนัวอยู่เด้บอกเลยว่าไล่ขาอ้อมแมปกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเออ เอาละครับ เออท่านผู้ชมก็ อย่าลืม กดไลค์ให้ด้วยนะนี่เบิ้งกดไลค์ คลิปเมื่อกี้คนกดไลค์ตั้งสี่สิบกว่าคนโอ้มันบ่ธรรมดานี่แสดงว่ามีคนอยู่ตัวเอ้า บาสบูว่ะมีคนเดินกับบาสบูว่ะจังหวะนี้ยังไงเอาไปทำแม่ไปทำไมเอาบาสบูจัดไปหนึ่งครับผมโอ้ยหลังคามีว่ะท่านผู้ชมเอาระเบิดไปแดกหรือเปล่าอยากกินไหมระเบิดอ่ะเอาระเบิดไอซ์ไปกินจังหวะนี้ยังไงโดนไม่โดนโอ้โหบ่น่าจะถือดอกห้าหัวมันโยงทึ่งกูก็ไปตัวกูอยู่ไอ้หนังเสียเวลา
พบศัตรูแล้ว
อืมฝืนทนไปเสียเวลาป่าวาซาดห้าขวดดังไอ้ก็ละกูอยู่เฮ็ดหยัง <laughs> อยู่ไปก็บ่ได้ยิ่งแหมเสียเวลาซื้อวงกระแดกอืมเอาละตรงนี้มีอะไรโอ้โหสกามันเก็บของไปแล้วว่ะ
พบศัตรูแล้ว
อืมเราก็ชี้เป้าไว้ให้เพื่อนว่ามันอยู่หลังคานะครับ
ไปตรงนั้น
แต่ว่าเราก็จะเข้าวงไปตัว ไปหอนาฬิกา
ไปตรงนั้น
สนอกว่าเออเฮาไปลุยไปลุยไปลุย บ่บ่หลายเจ็บแขวครับผมนี่ เป็นไงล่ะ เป็นได้ล่ะเอาละ ตรงนี้มีอะไรหูกระสุน sniper อีกแล้วว่ะท่านผู้ชมโอ้โห กระสุนสุดทุยกระสุน snipe เต็มกระเป๋าเลยได้นี่ <laughs> บอกเลยว่า ทอดท้ายเกมกับบ่เบิดนะเจ็ดสิบกว่าหน่วยนี่สิไปยิงยังไงเอาเจ็ดสิบกว่าหน่วยนี่คนแม่งเหลือสิบกว่าคนนึง เหลือสิบคนน่ะท่านผู้ชมมันจะยิงยังไงวะกระสุนหมด <laughs> กลัวยิงยังไงกับบ่เบิดเอานี่เอ้ยมาไปลุยกันต่อครับผมสิบคนสุดท้ายอุ้ยข้างล่างกันดีมันถือโดนแล้วสิบคนสุดท้ายเอาในบ้านสองชั้นเอามันยิงกันว่าเอาบาดบูยิงเข้าไปหนึ่งตัวเอายังไงจังหวะนี้โดนไปหนึ่งเมตรครับโอ้โหเรียบร้อยบาดบูโดนสวนว่าเฮ้ยเอายังไงครับเพื่อนวิ่งไปแล้ว
พบศัตรูแล้ว
เอฟ สามสิบห้า อเมริกาว่าเฮ้ยเอามูแลนไปแล้วแลนคุณลุนเรียบร้อยครับผมเพื่อนเอาไปกิน โอ้โห มันอยากโหดอีหลีอยู่เด้นี่ เอ ดับเบิลยู เอ็ม วาย นี่เปิดเข้าไปดังเทิมโอ้โหเกาะแหกครับบอกเลย
ของอยู่นี่
นัดเดียวครับเกาะแมงหายไปเป็นเคิง นัดที่สองบอกเลยว่าใส่แตกครับผมตายอย่างเดียว เอาละตอนนี้คนเหลือเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย คนเหลือแปดตัวป่ะท่านผู้ชมอุ้ย เหลือเจ็ดตัวแล้วหาขวดากมึงสิได้ยิงน้ำเขาป่ะล่ะ ใต้สะพานมีไหมนี่ไม่มีป่ะท่านผู้ชมเอาละเราก็มาแอบเบิ่งแอบซ้อมอยู่ทางนี้สนอกว่าเออหุ้ยมีตัวบินลงมาว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาร์คให้เพื่อนก่อนจังหวะนี้ยังไงเอามึงโดดลงมาแล้วเป่าบะหอนครับผมขอวิ่งเข้าไปมึงสิแลนไปได้เรียบร้อยดาวโอ้โหร้อยห้าสิบครับผม
พบศัตรูแล้ว
บอกเลยว่ามันอะไรจะโหดเกินขนาดนั้นบอกเลยว่า เม็ดเดียวครับผม เม็ดเดียวเองนะอุ้ยข้างเทิงวะอุ้ยมันตั้งไอ้ว่าว่าโอ้แมนเปิดโคโน่เว้าผิดหาหัวดากอุ้ย
พบศัตรูแล้ว
เว้าดูหลายก็ลืมอุ้ยมันคิดเอียงวะแบบแบบอุ้ยมีคนหรือเปล่าโอ้ยังไงบาสบูโดนเปิดว่ะโอ้เรียบร้อย บาสบูยิงดาวหนึ่งอุ้ยโดนซ้ำเลยว่าโอ้เรียบร้อยว่ะ บาสบูเอาไปกินว่ะเฮ้ย ตอนนี้คนเหลือห้าตัวเอามันอยู่ใส่หล่าหลังไอ้วอมีบอยิงซุ่มไปก่อนครับผมขู่ไว้ก่อนนะอืมมันต้องยิงขู่ไปก่อนว่าอู้ไอ้วอมอยู่ตรงนั้นมันมันอาจจะมีคนมาที่มันอุ้ยทางขวาก็ยิงกันเอ้า
พบศัตรูแล้ว
มันยิงกันเองวะเรียบร้อย มีเงินเหลือจากตัวบ่นี่ เหลือหกตัวเอ้าเมื่อกี้มันชุบกันมาใหม่นี่หว่าอุ้ยยังไงฮะ อาจารย์เอฟอาจารย์เอฟโดนยิงอ่ะอุ้ยไง ดาวจอยอาจารย์เอฟสวนเอายังไงจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยอืม เพื่อนได้คิวครับผมเอาหลังหลังหินมีตัวว่ะท่านผู้ชมอ้าว ออกมาเถอะแม่ ย่านบ่ล่ะย่านสไนบ่ล่ะอุ้ยอุ้ยมีตัวลงมีตัวลงมึงลงมายังอุ้ยยิงมาถือเอามึงยิงมาถือกี่มึงสิไปใส่เราแล้วมึงสิรอดไปได้จังไดล่ะเจอเจอมึงเจอยังไงฮะอีกตัวนึงเอามึงจีแลบมึงแลบเสียวร้อยห้าสิบโอ้ยดัดสองเอาร้อยห้าสิบสองนัดแมนสามร้อยยังบ่ตายอีกอยู่มึงเลือดเท่าใดวะ
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
มึงเลือดสี่ร้อยพอดีเลยนี่เอายังไงเอาพันยามึงมึงสีแลนไปซุปโมตีเรียบร้อยครับผมไปหวันขอซ้ำก็เลยจังหวะนี้เอายังไงตัวมันอยู่ไหนล่ะเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับผมบาสบูโดนเปิดตายไปจ้อยครับผมจังหวะนี้คนเหลือเท่าไหร่โอ้โหคนเหลือสองบักฮาน่ะมันอยู่ข้างหลังแน่นอนครับผมสองตัวนั่นสองตัวนั่นเฮ็ดหยังกันเนาะมามือนี่บ่ย่านผีดอกเด้อเอ้ามาเถอะแม่มาเถอะแม่เอ้า มันไม่ออกมาว่ะอุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วตั้งไอ้วอแล้วมันตั้งไอ้วอแล้วมึงสิไปไหนมึงสิไปไหนโอ้ยตั้งไอ้วออีกมึงสิไปไหนอุ้ยยิงมาถือห้าหัว ใจเย็น ใจเย็นๆครับออกมาสิน้องโอ้ยใส่ใส่มึงออกมาอย่างหุยร้อยเก้าสิบห้าครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าไส้แตกครับผมจังหวะนี้โอ้โหโมกูบ่แลนเขาเลยติวะโอ้มันดาวไปแล้วนะเรียบร้อยโดนชุบครับผมกลัวกูไม่ได้คิวดอกคาหัวมึงนี่เอาแล้วครับยังไงจังหวะนี้โอ้โห เพื่อนเอาไปกินจ้อยครับท่านผู้ชมโอ้โหเนาะ เลยบ่ได้คิวเลยตัวสุดท้ายหาหัวดามึงนี่ว่าจะยิงจากสิบสองคิวนะเว้ย บ่ได้คิวจ้อย โอ้ ไม่เป็นไรครับ <laughs> สำนีก็ถือว่า นัวแล้วเด้เดี๋ยว คลิปหน้า ก็จะนัวเหมือนเดิมนะครับผม โอ้ยฆ่าไปสิบเอ็ด damage สี่เก้าเจ็ดเจ็ดว่ะโอ้ โอ้เพื่อนฆ่าไปห้าตัวว่ะบาดบูฆ่าไปห้า จานเอฟฆ่าไปหนึ่ง รวมแล้วเป็นเท่าไรนี่โอ้โหยี่สิบสองตัวใครแน่อยู่เอาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดไลค์เด้อกดทีเดียวก็พอเด้อห้าขว เอาละ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ก็ กำลังกู้ช่องนะครับเออ กู้ช่องให้มัน เอ่อสร้างรายได้ได้เพื่อสิ ได้มีเงินนะนะเดี๋ยวถ้ามีเงินสิ ซื้ออุปกรณ์มา stream อยู่อีหลีเด้นี่อยาก stream อยู่เด้นี่ แต่ว่าบ่มีทุนนะนะเดี๋ยวหาเงินก่อนเด้อ ฝากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์อืมแล้วก็ดูคลิปกันไปเรื่อยๆนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย